สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับวันนี้ก็เดินทางมาจนถึงดาวที่ แปดสิบเอ็ด แล้วนะครับเอ๊ะสำหรับ ไอ ดี นี้ตั้งแต่ ที่ stream มานะฮะ
Sometimes a fight beats an argument.
เออ stream เมื่อวานเลย ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับตอนนี้ฉีก็ยังเป็นตัวที่เก่งนะครับสำหรับอาเซียนเมื่อวานเลยนะครับก็มีฉีเข้ามาตั้งแต่ตัวมันเป็น meta นะครับใน offlane ยังไงก็ต้องเล่นนะครับถ้าใน rank ที่สูงขึ้นถ้ากำลังขึ้นใน Supreme ผมคิดว่า มันก็ต้องเล่นนะครับอยู่ถั่วเฉลี่ยสามสิบดาวสี่สิบดาวอะไรอย่างงี้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่เป็น combo คู่กลางตามปกติครับแกล็กแอนนาตาย่า เราก็เล่นเน้นเชิงเชิงกับไบรอนนะครับ
ของเราถูกโจมตี
อืม ผมคิดว่าฉีแอบชนะอยู่ผมพูดจริงในตัวฉีมันแอบชนะอยู่นะ
Sometimes
ครับ
life is difficult.
หรือว่าอาจจะเชิงเชิงแล้วแต่คนเล่นแล้วแต่คนเล่นเลยนะตรงนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ชิ้นแรกก็ไม่ใช่อะไรครับเป็นรองเท้าเกาะไปแล้วกันเดี๋ยวช่วงกลางเกมถ้าผมโดนแกล็กแบบว่าแม่นแม่นแม่นจัด อะไรอย่างงี้นะครับซีซี
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
เยอะจนน่ารำคาญ รองเท้ากันซีซีต้องมานะครับ ส่วนในเรื่องของ rune ตอนนี้ฉีใส่เป็น rune เจาะร้อยนะครับ เดินเกม เดินเกม โอ้โอ้โอ้ไม่น่าไหวแล้วตอนนี้ไม่น่าไหวแล้วตอนนี้ ลุกกัน โหดมากครับ ตรงกลางมีได้กันเล็กน้อยแต่ฝั่งเราเสียไปน่าจะเยอะกว่าครับ มากลับมาอีกครั้งครับยังไม่ไปไหนกันเลยอยู่ที่ คือมังกรเกิดแล้วอะ ยังอยู่ที่บัฟกันอยู่เลยครับ
เลนมังกรของเรา
ในเลเวลผมยังไม่สี่ด้วย นี่เนี่ยมันเดือดครับมันเดือดมันเดินเกมกันเดือดพอสมควรครับ เป็นป่าพวกเพื่อนๆก็สามารถดูได้เลยนะครับว่า แรงสูงเขาเล่นอะไรกันบ้างมันก็จะไม่มีพวก
Sometimes a fight.
ตัวแปลกๆนะอเลนอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยเจอนะครับที่บ่นกันในสตรง stream ว่าทำไมอารมณ์อเลนอะไรอย่างงี้ไม่เห็นเล่นกันเลยนะครับตัว ยิ่ง rank สูงมันยิ่งเล่นยากนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืมเล่นฮีโร่ตาม rank ตีตี เออเล่นฮีโร่ตาม rank กันแหละ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
สับสับอืม อืมอืม อืมเสียเชิงว่ะ อ่า รองเท้าเกาะว่ะไม่ไหวว่ะถ้ายืนกับถ้าเทรดจริงๆนะไม่ไม่น่าไหวต้องรองเท้าเกาะ
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วขึ้นเป็นเจาะเหลือง น่าสู้กับพวก fighter ได้ดีนะครับ
I must carry on.
ก็ลอง test ดูนะรองเท้ารองเท้าซีซีโอ้โหสู้กับไบรอนไม่ไหวเลย
Family first.
รองเท้าเกาะเท่านั้นครับ กีราเห็นทรงไม่ดีก็กลับเลยตอนแรกมันจะมา gank แต่ปล่อยเราไว้ก่อนเนี่ย อะไรมาดิมวยมาน้องชาย ไหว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 อู้อะ โอ้ความเรื่องเราหมดเลยตอนนี้ แต่ว่าเพื่อน ผมไม่ไหวผมไม่ไหวผมไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหมดละ <laughs> ไม่มี ulti แล้วแล้วไบรอน skill หนึ่ง skill สอง cooldown ค่อนข้างไว รวมถึง ulti ของพี่แกด้วยนะครับ
Sometimes life is difficult.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
สามวิเพื่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไปพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยช่วยกูด้วย โอ้โหเดี๋ยวกูรอดพระเจ้า มันจุกไง เฮ้ย อาวีนะครับหลังๆนี่ไม่ใช่เกม สู้ตีป้อมกันธรรมดาต้องจูด้วยหลังๆนี่
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
มาดิ หลบดิกู จุกนี่ โอ้โหกูโดนไปฉีดหนึ่ง อ่านะ อ่ะ โอ้จะสวยอยู่แล้วนาฬิกาแม่งเว้ยผมเว้ย ไอ้เชี่ย เรียบร้อยฮะ อดกิน ที่แทบยังไม่ค่อยได้สู้หนึ่งหนึ่งกับไบรอนเลยครับ ยกเว้นแต่ตัวแรกที่เราเสียเชิงไปเชิงไปเชิงไป โอ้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  โอ้โห โอ้โห โหอะไรขนาดนี้ก็แปดสิบดาว ตั้งสติตั้งสติตั้งสติ หนาตายามผมยังเอาไม่ค่อยลงเลย นี่มันบ้าไปแล้ว อ่าไบรอนตรงนี้ลายการเดินน่าก็น่าจะมีแถวนี้ครับไม่ก็ตรงกลางแม่น้ำ แม่งเดินกลางแม่น้ำ
Family first.
<laughs> โอ้ยมันเหมือนจะมาแต่มันก็แบบเหมือน เหมือนมีกลิ่นเหรอ กลิ่นแรงนะเรากินซาลาเปาเราแรงแล้วเนี่ย ผัก สวย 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 สวยคูณสาม แล้วในจังหวะนี้โดนดึงไปเลยว่ายังกลับมายิงได้ครับ double kill เป็นของมวย
I don't care for fame,
แผนไปทีครับเดี๋ยวขออนุญาต
but right now I need it to feed my family.
ดู แผนไปอีกทีโอ้โหไวโอเลต ไม่ธรรมดานี่คือปีศาจชัดๆถ้าขึ้นไปร้อยดาวนี่ กูไม่ตายเป็นสิบตัวเลยวะเนี่ย
Sometimes life is difficult.
สำหรับเมื่อกี้นะครับตรงเลนกลางนี่ผมไม่สามารถผลักตรงเข้าพวกขื่อได้มันไม่ถึงนะครับก็ ผลักเข้าป้อมไปเลยผลักเข้าป้อมไปเลยนะครับอย่างน้อยเขาต้องเสียเวลาเดินเข้าเดินออกอีกนะครับหรือไม่ก็อาจจะเสียล้างได้เลยนะ อืม
Sometimes a fight
อาจจะไม่ต้องเม้มแบบ ผลักคือตลอดก็ได้ครับแล้วแต่จังหวะเลยสำหรับฉี
beats an argument.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จริงๆ combo ฉีไม่ยากครับเออในการเล่นของมันอะยาก การเล่นดักพุ่มดักนี่เดินเกมต้องไปดักฝั่งนู้นไม่มี flicker ก็ยากเข้าไปใหญ่ครับ และอย่าลืมครับสำหรับ patch นี้ที่ปรับเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมว่ามัน warp creep ไปด้วยไม่ใช่แค่ warp ป้อมอย่างเดียวนะครับ
Deep breath.
โจมตี นาตายา
เห็นคลิปเห็นนะ เคลียร์เลย เดี๋ยวซ้ายตอนนี้เราขึ้นมาเป็น Knight Blade นะครับเราจะบิ้วไปเป็นพวกเชียฟเดอะลอส
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สู้กับไอ้นี่ซะหน่อยไบรอน
I must carry on
ตอนนี้มันทรงๆครับ
my ancestors' legacy.
ทรงๆแล้วมันแรงมาก มาเดินคู่เนี่ยเลนกลางมาเดินคู่แล้วไปเขาเรียกคู่กลาง อ้าวเรียบร้อยเนี่ยคู่กลางเนี่ย อืม คู่กลางนี่ คู่ควรกับ skill ของผมมาก กูเปลี่ยนแล้วรองเท้า <laughs> หลังๆนี่ไม่ได้แตะกับไบรอนเลยเว้ย
Sometimes
ไอ้คู่กลาง สุดปวดเลยแหละ
life is difficult.
ไปครับตอนนี้เราไปรับเลนกลางกันดีกว่าเอ้ย เลนล่างกันดีกว่าครับ
โจมตี Dark Slayer
อืมเช็คกันหน่อยพวกนี้พยายามเช็คกันหน่อยนะครับบางทีเราเดินผ่านอะ ดักนะ แรงคอนขึ้นไปบางทีอาจจะเจอแล้วนะครับแรงคอนแบบหนึ่งดาว
Sometimes a fight beats an argument.
เดี๋ยวนี้คนเล่นเป็นกันเยอะแล้วนะครับแล้วก็ เขาก็หาความรู้จากการดูแข่งหรือว่าสตรีมเมอร์ที่ตัวเองชอบนะครับอืมไอ้พวกเนี้ยระวังไว้ ผมก็ดักบ่อย หาเข้าตัวหลังแต่ว่าไม่มีขื่อให้ผลักครับ ไม่โดนขื่อว่ะเพื่อน แต่ว่า จุกมาฝั่งนี้แต่ว่าจุกมาฝั่งนี้แต่ว่าขวาฉีกขวายาวๆ <laughs> แอบเสียวตู้ ไปเลยครับหมูเฮา หมูเฮาฟาร์ม creep ต่อครับ
I don't care for fame,
อย่าลืมที่จะฟาร์ม creep ต่อนะ ครับ
but right now I need it to feed my family.
ตอนนี้ผมคิด ว่าเจอกับไบรอนก็น่าจะเรื่องของเชิงแล้วนะครับ อืม ไม่มีใครเอาใครลงนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มัน ผลมันมาจากไอ้นี่เว้ยเลนกลางที่มันเดินกันบ่อยๆแล้วมันลงมาทำลงมาทำบ่อยๆนะครับเอ่อการเงินของฝั่งผมกับไบรอนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยได้สู้กันเท่าไหร่
Family first.
อืม ไบรอนต้องไปวิวทางแบบออกกันเวทผมก็ต้องไปวิวทางแบบออกกันกายภาพหรือเจอไวเลสยิงข้างหลังอีกนะครับ ถ้าเกมนำๆโหไม่ต้องสืบหรอก ออก damage นะครับออก
I must carry on
damage ล้วนแต่นี้เกมมันทรงๆอันนี้เกมมันทรงๆก็ออกไว้ก่อนนะครับ
my ancestors' legacy.
กันไว้ดีกว่าแก้ สำหรับ RoV ก็ขึ้นห้อยได้นะครับ มันก็เหมือนกับพวกเกม MOBA ทั่วไปนะ พวก Dota พวก HoN มันก็จะออกของแบบชิ้นส่วนผสมขึ้นมาก่อน ทำให้ตัวอึดขึ้นนิดนึง โดยที่การเงินมันไม่ค่อยแพงมากนะครับ
ของเราถูกโจมตี
ตีหนึ่งทีมวยมีดักอยู่นะครับ มาแล้วหนึ่ง
ถอยเคลียร์เลนก่อน
เอาแค่นี้พอครับ เราได้ป้อมตอนนี้เราได้กำไรนะครับ ดึงมาสี่ตัว ด้านบนให้คีร่าดันไปนะครับ เอา space อ่าในเรื่องของ space ก็คือ เพื่อเราจะได้ space ด้านบน
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ใหญ่ๆเลยไป ฟาร์ม creep หรือ ว่าเนี่ยเพื่อนไป เอา object ได้ต่อนะครับ พอเขาไปเลนกลางปุ๊บ เราก็อาจจะแบบทำนู่นทำนี่เราจะหนึ่งหนึ่งกับไบรอนแล้วอ่ะเห็นไหมนี่เราหนึ่งหนึ่งละอืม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 เอาพองาม ตอนนี้ก็สู้ได้สบายสบายเลยครับฉี
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาเชี่ย <laughs> ตายเขตายเขทำอะไรกันต่อแล้วตอนนี้
Can you handle this?
นี่ก็จะเดินเกมใน
Sometimes
เรียกได้ว่าเกมที่ทรงๆแล้วกันนะครับเกมที่ทรงๆว่าต้องมีแก้แก้เลน
life is difficult.
ส่วนบ้าง offlane มันจะเป็นตัวที่แก้เลนแล้วก็ดัก gank ซะมากกว่านะ
skill item cooldown อยู่
แล้วก็อีกเพิ่มอีกมาอย่างหนึ่งเลยนะครับ หลังๆก็คือรับส้นตีน รับส้นตีนนี่รับบ่อยมาก รับจนเมาแล้วนะ
Family first.
ไม่ใช่เมาแค่หมัดนะ เมาชีนด้วย ห้าตัวตรงกลาง งั้นเราตีครับ ให้คีน่าคอยรับเรา แบบว่าแบบนี้เลยแบบโอ้โหแล้วสไลด์ก็ไปสองแบบสวยๆสไลด์อีกทีนึง ตีตีตีอืมแล้วตี passive ของดาบแดงครับ ยิ่งเลือด low ยิ่งแรงนะครับ เกินครึ่งหลอดนี่เรียกได้ว่าขี้แตก <laughs> ตีสดไปเลย โอเค เราได้แล้วก็มาตรงนี้เลยครับ ไอ้จังหวะด้านบนเนี่ย คือก็เข้าใจเพื่อน เออ เข้าใจว่า เพื่อนจะให้เราออกไปก่อนนะครับหรือ
Sometimes a fight beats an argument.
เราจะให้เจ้าป่าของเราเนี่ย ไปดันเลน เออ ขึ้นไปไปตีป้อมด้านบนก็ได้ เราก็รอแค่ผลักนะครับ อันนี้ก็ถ้ากดมากับเพื่อนสามารถทำได้นะครับ ก็เหมือนกับว่า เอ้ย ด้านบนแม่งมีฉีตีคนเดียวนะครับ สรุปว่ามีคนดักในพุ่มอะไรทำนองนี้ อื
The way of the fist
ม จากเกมทรงๆครับทีมเราเริ่มนำเล็กน้อยครับ
is fluid.
รวมตัว
ดันมาเลยเอา skill สองนำนะสำหรับฉี skill สองสามารถลดเกราะได้แล้วก็ damage มีพอควรเลยมีพอควรเลย skill สอง
I don't care for fame,
มารวมที่เลนกลางครับ
but right now I need it to feed my family.
ตอนนี้คลิปขวาดันคลิปบนดันนะครับแต่ว่า wave ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันเข้าไม่ค่อยพร้อมกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็อาจจะฉีกแบบเคลียร์เลนนู้นทีเคลียร์เลนนี้ทียังพอรับได้อยู่เออแต่ถ้า ทำเลนสวย wave เข้าพร้อมกันอะไรเงี้ยมันก็ต้องแจกเว้ยโดยที่เราสู้กับไบรอนตอนนี้เราก็สบายแล้ว
Sometimes life is difficult.
ตรงนี้ยังไม่เล่นแล้วกันครับ เราจะเป็นสี่ต่อห้า เฮ้ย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  <laughs> อันนี้คือ ทำเล่นๆเฉยๆครับ ถามว่าโดนเปิดได้ไหมเราก็โดนเปิดได้นะครับ แต่เราได้ flicker มาเฉย แม่ ฮาคีว่ะ
An enemy has been defeated.
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ลกไอ้นี่ไม่ลก <laughs> ก็ test ดู test ดูแบบใครโลกบ้างนะครับ ผมมีไวเลสนี่แหละเราเราจะล้วงไวเลสได้
Family first.
ง่ายๆแล้ว ก็เลยเป็นพฤติกรรมที่เราทำบ่อยเออพฤติกรรมที่เราใช้ skill หนึ่งมาคิดว่าเอากูแน่เลยว่ะ เออเป็นพฤติกรรม เล่นกระจายคนน่ะพูดง่ายๆเล่นกระจายคนนะครับ
Sometimes a fight beats an argument.
Dark เพื่อนสิบสี่นาทีแล้วก็ลืมดูเวลาเลย ขอนะครับ มาเราทำเลนขวาเนี่ยขวามันก็ต้องมีคนไปกันเว้ย ไอ้เรื่องของการทำเลนแล้วตอนนี้มันต้องมีคนไปกันกันปุ๊บนะครับ สบายเลย กลางก็ทำบนก็ทำเพื่อนก็ตีก็อสเลเยอร์แบบชิวๆครับ อ่านี่คือเงื่อนไขของการเอา dark เนี่ย แต่มันก็จะมีบางทีที่แบบมันก็ไม่สนใจการปูการป้อมมันก็จะวัดไปเลยก็แล้วแต่ทีมที่เราจะเจอด้วยนะครับ ซื้อของตามปกติปึ๊บปึ๊บ
Sometimes life is difficult.
อันนี้เรามีชีออสบลอสนะครับก็อาจจะสับของง่ายหน่อย เออตัวมันไม่ตายไวนะครับ มันเอาวะ <laughs> โอ้มึงแกล้งกูเหรอ หืม เชื่อใส่กูเหรอสี่ฟิกเกอร์ฟรี เดี๋ยวป้อมขวาป้อมเดียวครับเล่นกับ เล่นกับคีปใหญ่ดีกว่าเล่นกับหมาม่วงดีกว่านะครับ
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
รอเลย รอตัดหลังก็ได้ครับเราไม่ต้องเข้าหน้าเพื่อนเข้าข้างหลังแล้วเราล้วงต่อเข้าไปตรงนี้ โอ้โหเมมจัด ไม่ได้ว่าเงียบชั่วขณะ <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้ที่ผมว่าสับต่อคือการเงินไม่พอนะถ้าสับไปเคียวก็อยู่ที่หกร้อยในการเงินผมไปดูพอดีแม่งสามร้อยนะครับถ้าขายไปก็ไม่มี damage ก็ไม่ขายนะฮะ ประมาณนี้ครับผมถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม อืมช่วงแรกก็แล้วแต่เชิงแหละหลังๆผมคิดว่าตบไบรอนสบายๆเว้ย